สมาธิค้างมีอาการแบบไหนคะ การคลายสมาธิที่ถูกต้องคือ สมาธิค้างอย่างโยมนั่งเนี่ยพอมันเข้าภวังค์เพลิน ไม่รู้ตัวรู้ตัวอีกทีเหมือนกับเวลามันหายไปเลยนั่งไปนั่งปั๊บเวลามันหายไปเลยอีกทีเอาเตรียมตัวแผ่เมตตาถึงตื่น อันนี้คือเคลิ้ม แล้วก็สมาธิที่เพ่งมามันจะมีสองอย่าง คือไอ้ค้างแต่แบบแบบไม่รู้เวลาเนี่ย พอโยมออกมาแล้วก็โยมก็จะสงสัยมันหายไปไหนสงสัยไปแต่ตัวนี้ยังไม่ติดมาก พอผ่านไปสักวันหนึ่งหรืออะไรก็ก็กลับมาปกติ แต่ไอ้ที่ค้างที่มันคลายยากติดค้างอยู่มัน มันผะอืดผะอม ก็คือโยมนั่งสมาธิดิ่ง กึ่งรู้กึ่งไม่รู้มีตัวรู้อยู่แต่ดิ่ง นั่งนิ่งเงียบแข็ง เวทนาน้อยแต่นิ่ง ไปเรื่อย แต่ไม่รู้กำหนดอะไร คือเลื่อนลอยแบบนิ่งๆ ใครเคยเจออาการนี้มั้ง อ่านั่นแหละ เลื่อนลอยแบบนิ่งๆ พองยุบอะไรไม่มีคำกำหนดก็ ลิบหลีลิบหลีไกลๆอ่ะ ไกลๆเนี่ยนี่ตัวนี้ ตัวนี้แหละถ้าเผื่อคลายไม่ดีจะค้าง อารมณ์อารมณ์จะค้างก็คือค้างก็คือตุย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 อย่างเงี้ย เหมือนอยู่กับโยมมีอาการเป็นหวัด ตุยทั้งวันอาการหวัดเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดีค้างๆอารมณ์ อารมณ์คล้ายๆเงี้ยเดี๋ยวก็สะบัดร้อนสะบัดหนาวเนี่ย คล้ายๆกัน หายใจก็ ไม่คล่องอึดอัดจะดีก็ไม่ดีอะไรก็ไม่คือมันครึ่งๆอ่ะ ถ้าไม่หลุดไม่หลุดไม่คือ คือถ้าโยมไม่นอนหลับสนิทหรืออะไรพวกนี้ปุ๊บหลับลึกไปเลยแล้วพวกนี้จะไม่หลับนะจะหลับครึ่งเดียวหลับหลับตื่นตื่น เหนื่อย อึดอัดนี่คือสภาพค้าง นะนี่บอกแบบง่ายๆนะบางทีมันก็แปลกอาจจะแปลก แตกต่างกว่านี้หลายอย่างก็มี นะเพราะแล้วแต่แล้วแต่ชั้นของมัน แต่ชั้นที่เราทำเรื่อยๆมันส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ค้าง ค้างและปัญหาคือเราก็ไม่รู้จะแก้ยังไง เราก็ต้องปล่อยให้มันคลายเหมือนหวัดอ่ะ เป็นหวัดเนี่ยต้องให้เป็นสุดเลย อาทิตย์กว่าสองอาทิตย์เดี๋ยวมันคลายทั้งที่ได้กินยาหาหมอยังไงก็ยังเพราะมันยังไต่ ไต่ไม่ไม่ถึงสุด นะอาการเป็นหวัดน้ำมูกไหลแล้วแต่บางคนจะตาย อาตมาเริ่มจากเจ็บคอก่อน ถ้าเจ็บคอปั๊บ ถ้าไอปั๊บไอแล้วแสบคอแล้วปั๊บเดี๋ยวน้ำมูกมา พอน้ำมูกมาแล้วก็จะปวดหัวไข้ขึ้น มันจะเป็น step step เลยไปหาหมอกินยายังไงก็ ไม่หายจนกว่ามันจะขึ้นแบบเป็นไข้จนเหงื่อออกแล้วพอเหงื่อออกพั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 กแล้ว นั่นแหละเดี๋ยวมันจะค่อยซา step ของอาตมาเป็นแบบนี้ นะ สมาธิค้างอะไรเนี่ยอันนี้มีสองแนว แก้ไม่ยาก ลดนั่งเพิ่มเดิน เพราะเดินเนี่ยมันช่วยคลายมันต้องเคลื่อนไหวต้องเพิ่มเดินนะ